ยูชูงก็มีเด้อพี่น้องคุณนี่เบิ่งวิวพี่น้องเอ้ยบรรยากาศงามหลายพี่น้องมีแต่ภูเขาพี่น้องโอ้ยอดครับเมื่อกี้เขาใหม่เมื่อกี้นี่เดี๋ยวพักยืมอะไรยังพักยืมคือภูเขาสลับกับโสนเนาะ

สบัตดีครับไปตามเขาแหละตามไม่ดียย๋ดวยวทรบันทึพี่น้องไปรับสมเลยพี่น้องเอ้ยขน้อยก็มากับพระอาจารย์เนะาะพระอาจารย์พาเที่ยวขน้อยเลยไปนะพระอาจารย์นะมาหน้าพระอาจารย์ ขุดเอาไม้บ่ขุดเอาไม้ไปปลูกบ่มิติโอไม้ไผ่ป่าเนาะไม่ไม่ไม่ปเปาะมะเมนเนาะ ตัวตกเลยดีแต่านในบ้านไปรับชมคลิปต่อไปเลยพี่น้อยบ้าไเตยเป็นพี่ไอดรงี้วากีไควายบ่บ่อนี่บ่จังว่าเพิ่งจะเอิ้ซื้อผู้ขวายนน่ะ่ออขนอยบบเห็นเดี๋ยวทำระชาพี่นองเอ้ยบรรยากาศดีเนาะวันนี้เนาะดีหล่ ดีดีพี่นี่ผ่าันเห็ดเส้นถางเนาะยันพอออกหรือไม่ออกหรือลงถางเนาะนี่ขี่ควายเลยแม่เยอะกว่าใครจะมาปล่อยเนาะ

พรรยากาศพ<ม>ี่น้องเ้ย,ยข้เวขาควายกินก่อนง่ายโดยธรร<ส>มชาติปลาไหม นี่ต่อคลิปจากขึ้นจากด้านจากทินฟ้าเนาะจากลุปป่มพุนไปเนาะถับวันนี้นนก็ขอไัยน้ำได้เออพี่ีเลยเอฟซีทุกท่านเนาะ Chị đơn nhàng tạm ảnh nhá tầm lắng nó luôn ừ.

ดาาทัางเกาลหยวกกันที่สีวมันเน่ฟักาอยู่กับมตองตองปูทมผ่าแล้วบ้านนี้แมนปูได้ไปโกนจะตดเด้อ ไปก่อนทำบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศมีนเป็ก้อนหินพี่น้องเลย

แต่งามนะอีกลูกนึงบาหนิอ๋อเจ้างามเลยสวยงามเลยดีพี่น้องเลยเห็ดหาเห็ดหน้าเนาะบุญเห็ดทำไรเนาะ คของที้าำพุ่นนะมีโมบานคนอีกเนาะมนุเอาเหมอนว่มันดักขึ้นเรื่อยๆเข้าไปบาพัอาจารย์เป็นอะไรยายขาออกเขาออกขนนอเด้อเอาองข่อยเด้อเอาพุ่้คาเมื่อกินถอยใหม่อไรบนับที่ว่ายังคับที่ว คือผู right. ้ค้ากับผู้เขาสลับจบสนเนาะแมนโมเบร์เฮดทำไรทำนาเมนเนาะสิลงไปพุ่นบ่ออาญนี่ปีเลยบ่มากอายามุกอาญ่าเขาสิไปทางใดนี่ยัาก่อนเขาสิไปทางใดอย่า่าขึ้นนี่พัสนุยทุ่งข่าวกันนะ รถอเ้นน้ำมันนี่เสาไฟพอลงมาสูงวันนี้เราไฟขึ้นเลยอันนี้กับพวกเขาพวกเขาไข่กันบ่ขึ้นบนเลยดที่ีที่มีนามมีน่สูงๆเลยันนีมนั่นจะเห็ดเทียงหน้ากระจาเด้อฝุ่นไหมวะอันเรามุงเเราสูงบ่ ทำไรทำนาอยู่พี่กํา,าลังออกดิดนี่ครับชนเผา่าชนเผาพี่นอ้นนองชนเผามาทำไรทำอยู่พี่เนาะเบนพวกเขาพี่น้องโอ้ว้าวบาปีเตอร์อมาเห็นสิ่งนี้ประทับใจจริงๆพี่น้องเอ้ยทุกคนท่านจะเป็นหวยเนาะหลังนี่อันนี่ห้ยภาษาชน,นะนเานาะชนเผาเนาะชนเผา เราสูงนะพี่น้อยอ๋อบรรยากาศนงามมาดิพี่น้องเ้ยเป็นใด็บบาปีเตอร์สุดยอดเลยตื่นเต้นหลสนองภูเขาแมนรับสัตว์ลายภูเขาเนาะภูเขาภูเขาไจุดมุมไจุดมุมไเต้ไ้บาปิเตอร์กับบุหงเลยแบบ อยู you say, you say, ่ใส่อยู ã, ่ใส่ดีย e> oh. ่าง่อนย่างย่างนย่างยู่ชุ่มก็มีเด้อพี่น้องพูนนเบิ่งวิวพี่น้องเอ้บรรยากาศงามหลายพี่น้องมีแต่ภูเขาพี่น้องอยอดครับบาปีเตอร์มาครั้งแรกเนาะมาเที่ยว มาน้ำเพิินนะมากับพระอาจารย์เพิ่นพาเที่ยวพี่น้องเลยภูเขาควายครั้งแรกนี่บาปิเตอร์ itter, ขอจบคลิปเพียงเท่นี้ก่อนเด้อฝาก like, กดไลค์กดแชร์กดซับคร b e ว่าพิดพลาดคลิปต่อไปพี่น้องเลยบาปิเตอร์จะมาอัปเดตให้พี่น, FC, พน้องล้รับส้ม f อพี่น้องพังไทยและพี่น้องพังลาาเลยอยู่ต่างประเทศเนาะนี่ถ่ายบรรยากาศวิวสวยงาม,งามๆพี่น้องเลย